สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ประภาสองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสุรินทร์สวยๆมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะสนใจผ้าไหม add ไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าไหมสุรินทร์สวยๆก่อนใครนะคะวันนี้ผ้าไหมสวยมากนะคะมาชมผ้าผืนแรกค่ะ เป็นผ้าทอยกดอกนะคะ ลายก้นหอยค่ะมีหน้านางทอด้วยไหมบ้านเป็นผ้าเชิงบนล่างนะคะมีหน้านางค่ะผืนนี้สวยมากๆนะคะผืนนี้อาบน้ำยาแล้ว สวยมากๆเลยค่ะ ลายหมี่ลายสวยๆนะคะทอด้วยไหมบ้านค่ะแบบนี้ บางผืนก็รู้ชื่อนะคะ เนื้อหนาแน่นสวยมากๆเลยค่ะ เป็นผ้าเชิงบนล่างค่ะ ทอด้วยไหมบ้านนะคะเนื้อหนาๆผ้าลายยกดอกลายก้นหอยกับลายลีลาวดีจะใช้เส้นไหมเปลืองมากๆนะคะ ผืนนี้สวยมากๆค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะผืนละ สี่พันหกร้อย บาท สี่พันหกร้อย บาท ส่งฟรีนะคะผืนนี้อาบน้ำยาแล้วค่ะ ส่งพร้อมส่งได้เลยนะคะ เส้นไหมหนาแน่นมากๆค่ะผืนต่อไปนะคะ ผ้าทอยกดอกลาย ก้นหอยนะคะผืนนี้เป็นสีพื้นแบบนี้ นะคะแต่มีหน้านางและก็ชายครุยแบบนี้นะคะ เป็นผ้าทอยกดอกลาย ก้นหอยนะคะ นี่หน้านางนะคะ สีเขียวเหนียวซับนะคะ แบบนี้ค่ะ สนใจทักมาค่ะ สี่พันหกร้อย บาทค่ะ ผืนละ สี่พันหกร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้า ทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะ มีหน้านางชายครุยค่ะ โทนหวานแบบนี้นะคะ หน้านางค่ะ ชมพูเหลือบเขียวนะคะ เขียวนิดๆนะคะ ผืนนี้รอคนใจดีมานานมากเลยค่ะ เป็นผ้าเชิงบนล่างค่ะ โทนชมพูนะคะ เขียวนิดๆค่ะ นี่ค่ะ เป็นผ้าเชิงบนล่างนะคะ มีหน้านางชายครุยทอยกดอก ลาย ลีลาวดีนะคะ เชิงผ้าบนล่างนะคะ บายสีแบบนี้ค่ะ สนใจทักมานะคะ ราคาเบาๆ สี่พันเจ็ดร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะ มีหน้านางชายครุยนะคะ ลายเรือค่ะ เรือสุพรรณหงส์นะคะ หน้านางค่ะ ชายครุยนะคะ เป็นผ้าเชิงล่างเชิงเดี่ยวนะคะ โทนสีธรรมชาติแบบนี้ค่ะ เรือสุพรรณหงส์แบบนี้นะคะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวค่ะ ผ้าทอยกดอกลายลีลาวดีมีหน้านางชายครุยนะคะ โทนสีธรรมชาติค่ะ ผืนละ สี่พันแปดร้อย บาทค่ะ ราคาเบาๆนะคะ สี่พันแปดร้อย บาท อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ สนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปค่ะ มาอีกผืนนะคะ โทยกดอกลายลีลาวดีมีหน้านางชายคลุยนะคะ เรือสุพรรณหงส์อีกผืนหนึ่งนะคะ มาคู่นะคะวันนี้ หน้านางค่ะ เนื้อผ้าสวยหนาแน่นสวยนะคะ เนื้อผ้าสวยเลย ผ้าทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะ มีหน้านางชายคลุยค่ะ สนใจทักมานะคะ ราคาเบาๆ สี่พันแปดร้อย บาท อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ เรือสุพรรณหงส์สวยๆนะคะ สนใจผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าไหม สวยๆก่อนใครค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ